มีถึงขั้นฆ่าตัวตายมีค่ะพีคสุดคืออยู่คนเดียวแล้วเครียด แล้วมารู้ว่าเป็นโควิด-19 คือหนูผูกคอตาย แต่คือมีพี่มาเห็นก็เลย มันเกิดความเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบ คิดสั้น แนะนำให้หนูกินตั้งแต่วันที่10ที่ว่าเลือดผิดปกติกินมาเรื่อยๆกินเพื่อประคองอาการ ลำบากอยู่ประมาณ3 อาทิตย์อะค่ะอยู่ในบ้านกินโกโก้ กินไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆแล้วก็วันที่13ก็ให้คุณพ่อหาตังค์ให้ 2,500 เพื่อที่จะไปตรวจเองที่โรงพยาบาลเอกชน เพื่อที่จะเอาผลตรวจนั้นนะคะไปรักษาโควิด-19 ไปตรวจตอนเช้าผลออกตอนเย็นก็คือผลเป็น 100% คือเป็นโควิด-19 กลับมาบ้าน แล้วก็มีอาการก็คือน็อก ล้มหัวฟาดพื้น หนูจะมีอาการคือ3 อาทิตย์ที่ทรมานก็คือตั้งแต่วันที่3ถึงวันที่15ก็คือรอเตียงโทรหาเจ้าหน้าที่ประสานงานทุกอย่างเลยค่ะโทรด้วยตัวเองเพราะว่าอยู่คนเดียว ก็คือไม่กล้าโทรหาคุณพ่อเพราะว่ากลัวคุณพ่อแบบตกใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พยายามประสานงานเองโทรหาเตียงเองโทรหาเจ้าหน้าที่ จนบอกคุณพ่อว่าไม่ไหวแล้วไม่ได้รับการรักษา คือเรามีใบผลของเราคือเป็น positive ใช่ไหมคะพี่ มีคนแนะนำว่าให้เอาผลตรงนั้นอะไปยื่นเพื่อที่จะขอตรวจเป็นโควิด 100% แต่หนูเอาไปยื่นแล้วแต่ว่าหนูอะ โดนไล่กลับ ก็เลยกลับทั้งน้ำตาแล้วก็ด้วยอาการที่ไม่ดีตรงนั้น แล้วก็พอมาวันที่15โทรหาคุณพ่อบอกไม่ไหวแล้ว หายใจไม่ออกแล้วล้มหัวฟาดพื้นแล้วอะไรเงี้ยค่ะคือร่างกายมันอ่อนเพลีย คงเคลงวูบตลอดเวลา วูบตลอดเวลาที่เราหายใจแล้วมันหายใจเหนื่อยแน่นหน้าอกเจ็บหน้าอก ใช่ค่ะเป็นเพราะ โกโก้แม่มดที่หนูกิน ใช่ค่ะต้องขอบคุณมากเลยหนูว่ามันคือหนูไม่ได้กินตัวอื่นเลยในขณะที่หนูป่วยหนูกินแต่โกโก้ ยับยั้งเชื้อ ไม่ให้ลงปอดมากกว่าเดิม แล้วก็
น้องเอาโกโก้ น้องเอาโกโก้มายืนยันเนาะออกมาเอาหน้ากองแล้วมา
นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ หนูรักมากตัวนี้ใช่หนูจะสั่งตลอดแล้วหนูจะกินตลอดแล้วมันฟื้น
นี่ ตา
มันทำให้คือแบบหน้าตาสดใส ด้วยค่ะเหมือนไม่เหมือนคนตายแล้วตื่นขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตื่นมาคือแบบ หน้าตาสดใสผิวพรรณแบบดีมากเนี่ยค่ะ
ใช่เหมือนพี่เลยเนาะ
หนูรักมากตัวนี้ ค่ะเดี๋ยวบางคนบอกว่าหนูไม่ได้กินจริงหนูแก่แล้วนี่ นี่แล้วหนูก็กินอยู่ ใช่ค่ะหนูกินอยู่ ตอนนี้หนูก็ยังกินอยู่ค่ะ แล้วก็รักษาอยู่1 อาทิตย์ ก็เอ็กซเรย์รอบสุดท้าย หมอกลับบ้านเลยหมอให้กลับบ้านเลยคือไม่พบเชื้อแล้ว ไม่เป็นหายขาด
ดีมากเลย
แค่1 อาทิตย์ค่ะ โกโก้ตัวนี้ช่วยได้จริงๆนะคะเนี่ย แล้วก็ ไม่ต้องไปพักฟื้นเลยคือ ตอนนี้กักตัวอยู่บ้านหลั่นล้านอยู่บ้านกักตัวอีก14 วัน แล้วไม่มีอาการของโควิด
หลั่นล้า
ใช่ค่ะหลั่นล้าเลยไม่มีอาการแบบเพลียอะไรเลย มีแรงมีแรงก็คือกินแล้วแบบมีแรงอะค่ะ กินแล้วเหมือนมันฟื้นในตัว ฟื้นปรับสภาพในตัว ให้นอนหลับ นอนหลับดี แล้วก็เหมือนฮอร์โมนหนูกลับมาปกติ หัวใจก็ปกติ ชีพจรเต้นปกติจากที่เคยเป็นความดันต่ำนอนไม่ค่อยหลับอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือตอนนี้กินกินตลอด แล้วตอนนี้ก็คือเหมือน กำลังกลับมา100%คุณหมอไม่นัดแล้วค่ะ
ขึ้นเยอะใช่ไหมคะ
ค่ะ คือได้ไปแพทย์มาค่ะ แต่คนอื่นนะหมอนัดนะหมอนัดเอ็กซเรย์อีกรอบนึงแต่หนูคุณหมอไม่นัดค่ะ คือเคสนะหมอไม่นัด หายแล้วค่ะ เชื้อไม่มีเลยค่ะ
อย่างนี้เราก็ต้อง